เหมือนเหมือนอึอะค่ะ
ไม่ใช่ ตับ
ตับ
ตับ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 ใครที่สูบบุหรี่หรือว่าอยู่ใกล้กับคนที่สูบบุหรี่มากๆเนี่ยปอดก็จะดำนะ แล้วก็จะไม่สบายปอดดำในที่สุดก็จะกลายเป็นมะเร็งปอดสวัสดีค่ะคุณนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊ค่ะวันใจใส่แหวนนะคะ
นี่นะคะแหวนก็ใส่นิ้วนิ้วก็ถือว่าเป็นอวัยวะในร่างกายส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอวัยวะภายในร่างกายของเราดีกว่านะคะ
จ้าอู้อู้
นะ โอ้
โอ้โห
เขาส่งมาแบบนี้นะคะเขามีแบบกระดาษปิดแบบนี้ด้วยถูกใจไหนเด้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 เขากลัวสยองเนาะ
น้องใจ
<laughs> แล้วก็เลยนี่มาแบบนี้เลยนะคะ
แต่ว่าใจเห็นนมตรงเนี้ย
อ๋อ
เห็นนม
เป็นอวัยวะจำลองนะคะนี่
นี้ไง
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันประกอบนะคะ
ว่าหนูอยากทำคนเดียวอ่ะ
อ่า ได้จ้ะแต่ก่อนที่เราที่ถูกใจจะประกอบเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่าเอ๊ะ แต่ละส่วนเนี่ยเรียกว่าอะไรบ้าง อ๋อมา อ่ะ
โอ้
อันนี้ก็เป็นฐานนะคะสำหรับเอาไว้ให้ตั้งหุ่นนะจ๊ะ
โอ้สวัสดีครับวันนี้ผมมาทำนะคะ
อ่ะ อันนี้ก็เป็น อวัยวะร่างกายของมนุษย์เราอุ๊ยหัวใจ เอาออกไม่ได้อ่ะถูกใจเอาเสียบไว้ก่อน เสียบตรงนี้ลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ใส่ยังไม่ใส่ต้องวางตรงนี้ก่อนนะนี่
รู้สึก
นี่นะคะเขาเรียกโมเดลอวัยวะ
เดี๋ยวใจ น้องใจขอใส่
ระบบร่างกายของมนุษย์ว่าอะไรถูกใจเนี่ยเนี่ย
หัว
สมอง
สมอง
อ่าสมองนี่อยู่ข้างในตรงนี้ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยเรียกหัว ศีรษะใช่ไหมลูกอ่าตรงนี้เรียกสมองพูดสิ
สมอง
สมองนะอ่ะอันนี้อะไรลูกนี่นี่นี่
ตา
ถูกต้องค่ะอันนี้อะไรคะ
จมูก
นี่อันนี้ล่ะ
ปาก
ถูกต้องอ่าทีนี้มาอยู่มาดูข้างในบ้างข้างในนี้ก็มีอันนี้อะไรรู้ไหมลูกเนี่ยสำคัญมากๆเลย
หัวใจ
ถูกต้องค่ะหัวใจเต้นยังไงตุกตุก
ตึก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 
ตุกตุก ตุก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  <laughs> ถ้าหัวใจไม่เต้นเป็นไง เอ๊ะเป็นไง
ตาย
ถูกต้องค่ะ
ถ้าหัวใจไม่เต้นแสดงว่าตายถ้าหัวใจเต้นแสดงว่ายังไม่ตาย
ถูกต้องค่ะนะอ่า อ่ะอันนี้ประกอบเข้าไปอันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรมาเนี่ย อันนี้เป็นลำไส้นะถูกใจนี่ลำไส้เวลาเรา กินข้าวเข้าไปใช่ไหมลูกกินข้าวเข้าไปมันก็จะไหลลงมาตามหลอดกระเพาะอาหารนี่นี่แล้วก็ มีกระเพาะอาหารแล้วก็มีลำไส้นี่ อันนี้เรียกกระเพาะอาหารนี่นี่นะคะนี่กระเพาะอาหาร
จะขอดู
อันนี้เรียกลำไส้ นะ นี่มีทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่อยู่ในนี้นะคะ นี่ อันนี้เรียกว่า สีอะไรรู้ไหมลูกสีน้ำตาลอย่างเงี้ยเรียกอะไร
เรียก ว่า เหมือนเหมือนอึอะค่ะ
ไม่ใช่ ตับ
ตับ
ตับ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 
ตับ
ตับนั่นเองนะคะตับนะ นี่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 สำคัญมากๆอันนี้อะไรรู้ไหมลูกเนี่ย รู้ไหมมีอยู่สองข้างสำคัญมาก
อืม
ปอด
ปอด
ปอดอะไรล่ะ
ปอด
ปอดปอด
ปอดปอด
อ่าปอดนะจ๊ะอันนี้ปอดนะใครที่สูบบุหรี่หรือว่าอยู่ใกล้กับคนที่สูบบุหรี่มากๆเนี่ยปอดก็จะดำนะ แล้วก็จะไม่สบายปอดดำในที่สุดก็จะกลายเป็นมะเร็งปอดค่ะเพื่อให้อยู่กับลูกนานๆเนาะก็งดสูบบุหรี่นะถ้างดไม่ได้ก็ สูบให้น้อยลงก็ยังดีนะคะและที่สำคัญบุหรี่มือสองอันตรายมากๆเลยนะคะบุหรี่มือสองเนี่ยหมายถึงว่าสูบอยู่ใกล้ๆลูกนะคะคนที่ ได้รับสารพิษมากกว่าเนี่ยจะเป็นลูกเรานะคะอันนี้เป็นไตนะไตไตอยู่ตรงนี้นี่ ไตนี่เป็นอวัยวะที่สำคัญมากนะคะ ช่วย ฟอกสารพิษต่างๆที่สู่ร่างกายเรานะคะเป็นไตเนี่ยเนี่ยไตอยู่ตรงนี้ถูกใจดูไต นะมีหน้าที่ในการ กรองสารพิษ นะนะคะ
นี่คืออะไรนะคะ
หืม
นะคะ
อันนี้ตับลูกอันนี้ตับ
ตับ
ตับใช่แล้วลูก
ตับคืออะไรอะคะ
ตับไงตับมีหน้าที่ผลิตอินซูลินนะคะทำให้ภาวะ ร่างกายของเราเนี่ยสมดุล นะ
ช่วยกำจัดของเสียด้วย
ช่วยกำจัดของเสียด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่า ตับเนี่ย ถ้าตับเนี่ยทำงานหนักมากเกินไป ระบบอินซูลินผิดปกติเราก็จะกลายเป็นโรคเบา หวาน อันตรายมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะ ตับเป็นอวัยวะที่สำคัญนะคะช่วยฟอกสารพิษด้วยนะคะกรองสารพิษด้วย ใครที่กินเหล้ามากๆเนี่ยก็จะทำให้ตับแข็งนะคะแล้วก็จะตายในที่สุด
ที่ อึอึแข็ง
<laughs> แข็ง อ่ะมาเดี๋ยวเรามาประกอบกันลูก
ใจเริ่มตอนเริ่มนะคะใจอยากใส่หน้าก่อนเลยอ้าวไม่ใช่
อ่ะ นี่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 ใส่นี่นี่ อ่าลำไส้ลำไส้ลำไส้
จะใส่ลำไส้ตรงนี้นะคะ อาจจะมองไม่เห็นนิดหน่อย
ใส่ถุง ใส่ผิดทางอะลูกหนูต้องกลับทางเออนั่นแหละ
<laughs>
ใส่เข้าไปเลย ใส่ไส้เข้าไปใส่
เอาตับออกมาก่อนเนาะ
อืม
ใส่ไส้เข้าไปเหรอ
ใช่ค่ะ
ใส่ไส้ตรงไหนตรงนี้นะ
ใส่ไส้เข้าไปอ่ะเดี๋ยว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 วางวาง วาง อ่า
ดูสิ
นี้เปล่า นี้เปล่าไม่แน่ใจ อ่าน่าจะใช่ อ๋อวางงี้ลูกวางงี้เออวางงี้ อ่าวางงี้วางงี้ก่อน แล้วก็เอาอะไรใส่คะ
หน้า
ตับค่ะเอาตับใส่ลูก ตับใส่งี้ ตื้อนั่นแหละ นี่ต้องใส่ นั่นแหละค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ทำตัวผมให้หล่อหล่อ
ค่ะ
ผมอยากตัวหล่อหล่อแบบนี้ทุกวันแล้วครับผม
อ่าใส่ตรงนี้ลูก จ้า
ผมอยากหล่อ
ปอดของคนเรามีสองข้างนะคะ อืม
เวอร์ชิบชิบ
อืม
ชิบ ชิบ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 
อ่ะ มนุษย์โดยสมบูรณ์แล้วค่ะ
เวอร์
ว้าว
ชิบชิบ ชิบ ย่าหน
ประกอบร่างกายแล้ว
ูไม่ชอบ
แล้วก็ใส่หน้าเข้าไป
ขายของเล่น
นี่ อึ๊บ
ขอบคุณนะครับที่ ทำให้ผมหล่อขนาดนี้ ขอบคุณจริงๆนะครับที่ทำให้ผมหล่อขนาดนี้นะคะ
โอเค
ขอบคุณ
เรียบร้อยค่ะเป็นไงคะ
ขอบคุณนะครับ
เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมหล่อขนาดนี้ไปสระผมก่อนนะครับตืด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 ้
โอ อ่าแล้วก็เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แล้วนะคะหากเด็กๆอยากมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะก็ต้องทานแต่ของที่มีประโยชน์นะคะที่สำคัญ
ก็
ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ
ก็คือกินผักจะได้ขี้นิ่ม
จ้า ทานผักด้วยนะคะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนละค่ะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กกับน้องถูกใจได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ
ถ้าไม่ถ้า
Instagram นะคะ
ถ้า ถ้าไม่กินผักก็แขนก็จะไม่มีแบบนี้เลยร่างกาย
ฮะ
ถ้าไม่กินผักก็จะแขนไม่มีแบบนี
แขนไม่มี เหรอ้ลูกอืมแขนขาก็จะอ่อนแรง
อันนี้เขาใส่ใส่มงกุฎด้วยเหรอนะ
ใส่มงกุฎอุ้ยตกลงหุ่นอันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายอาย
อ๋อผู้ชายอายผู้ชายอาย
ผู้ชายเอาไม่ถึง
อ่า ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เย้พอ พอผู้ชายไม่มีแขนไม่ได้
อืม